ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ 0816162366 ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
นิทานชาติก่อตอนที่ 3.2 ใครถูกใจ ก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
แต่นายพรานผู้นี้ ก็คิดไปเองว่าน่าจะเกิดขึ้นไปเพราะเหตุบังเอิญวันต่อมา นายพรานผู้นี้ก็กลับมาพร้อมกับขอแก้ตัวใหม่อีกครา แต่ผลลัพธ์ยังคงปรากฏดังเช่นวันก่อนกล่าวคือหลังจากที่นายพรานเหวี่ยงแขลมนกกระจาบกระจาบพร้อมใจกันยกแขกขึ้นแล้วพาไปยังบนพุ่มไม้ที่มีหนามแหลมคราวนี้กว่าจะปลดแอกมาได้ก็ตกถึงเวลาเย็นพอดี เมื่อนายพรานกลับมาถึงบ้านฝ่ายภรรยาของนายพรานจึงเริ่มไม่พอใจตั้งแต่เมื่อวันที่เห็นสามีกลับบ้านมือเปล่าไม่ได้มีนกกระจาบกลับบ้านมาด้วยแม้เพียงสักตัวเดียวมาวันนี้ เมื่อ เห็นเช่นนี้อีกคราก็ยิ่งรู้สึกไม่พอใจหนักขึ้นไปอีก จนอดที่จะเอ่ยออกมาไม่ได้ว่าอะไรกันเนี่ยคุณกลับมามือเปล่าเยี่ยงนี้อีกแล้วหรือว่าตอนนี้คุณจะมีคนใหม่ที่จะต้องไปดูแลกันอยู่นอกบ้านถึงได้เอาของไปประเคนจนไม่เหลือกลับมาให้ฉันเลยนายพรานได้ยินดังนั้นแล้ว จึงรีบกล่าวออกมาว่าใจเย็นๆก่อนนะเธอไม่มีเหตุอันใดเช่นนั้นเลยแต่เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวนี้นกกระจาบมันฉลาดมาก เวลาที่พี่เหวี่ยงแหลงไปจับพวกมัน พวกมันพร้อมใจกันยกแหไปทิ้งไว้ที่พุ่มไม้มีหนาม แล้วพวกมันก็ ลอดลงข้างล่างหนีไปหมดด้วยเหตุนี้เลยทำให้พี่จับไม่ได้เลยแม้แต่ตัวเดียวฝ่ายภรรยาไม่ค่อยที่จะเชื่อจึงกล่าวออกมาว่า ต่อไปนี้พี่คงจะต้องเปลี่ยนอาชีพใหม่แล้วละมั้ง เพราะตอนนี้นกกระจาบมันฉลาดกว่าคนไปแล้วพี่คิดหาอาชีพใหม่ไว้แล้วหรือยังละนายพรานตอบกลับว่าไม่ต้องถึงกับต้องเปลี่ยนอาชีพใหม่หรอก อาชีพนี้แหละที่ยังสามารถทำมาเลี้ยงชีพได้อยู่ แต่คงจะต้องรอเวลาเสียหน่อยเอาไว้หลังจากที่นกกระจาบพวกนั้นแตกความสามัคคีกันเมื่อไหร่ เมื่อนั้นพี่ก็จะสามารถจับพวกมันได้มาทั้งหมด เหมือนที่เป็นมานั่นแหละ หลังจากที่นายพรานได้ให้ความหวังใหม่กับทางฝ่ายภรรยาไปแล้วไม่กี่วัน ต่อมา ก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ส่งผลให้เหล่านกกระจาบฝูงนั้นต้องทำเลาะกันอันนำมาซึ่งการแตกคอกันขาดความสามัคคีกันกล่าวคือมีนกกระจาบตัวหนึ่งกระทำการสะเพร่าขณะร่อนลงมาหาอาหารกินก็พอลาดไปเหยียบลงบนหัวของนกกระจาบอีกตัวหนึ่งเข้าซึ่งนกกระจาบที่ถูกเหยียบหัวก็ร้องออกมาด้วยความโกรธจัดว่าใครมาเหยียบหัวของฉันกัน นกที่สะเพร่าก็รีบเอ่ยออกมาว่าขอโทษขอโทษเป็นฉันเองที่สะเพร่าที่พลาดตอนบินลงมาแล้วไม่ ทันได้มองให้ดีจึงได้เหยียบลงบนหัวของเธอ แต่นกกระจาบที่ถูกเหยียบหัวไม่ยอมยกโทษให้จนเป็นเหตุให้นกกระจาบทั้งสองตัวนี้เกิดเหตุการณ์บานปลายไปทะเลาะกันอย่างรุนแรงในที่สุดจนเกิดการเกี่ยงกันที่จะเป็นฝ่ายยกแขกขึ้นในขณะที่ถูกและคลุมไว้ นกกระจาบทั้งสองตัวนี้ต่างก็มีสมัครพรรคพวกเป็นของตัวเอง ดังนั้นด้วยเหตุนี้ทำให้การทะเลาะเบาะแว้งกันของเพียงนกสองตัวในคราแรกจึงเกิดการขยายผลไปถึงนกตัวอื่นๆที่เป็นพวกของแต่ละฝ่ายอีกด้วยฝ่ายนกกระจาบที่ฉลาดหลักแหลมรู้เรื่องการแตกความสามัคคีกันระหว่างนกกระจาบกันแล้วก็เริ่มรู้สึกหวาดหวั่นไม่สบายใจ แม้จะพยายามเกลี้ยกล่อมประสานรอยร้าวต่อนกกระจาบทั้งสองฝ่ายให้กลับมาปรองดองดังเดิมแต่ก็หาได้ประสบกับความสำเร็จไม่พลางดำริขึ้นมาภายในใจว่าเมื่อพวกนกกระจอกขัดแย้งกันปราศจากความสามัคคีกัน ความปลอดภัยก็จะหาได้มีอีกต่อไปพวกนกกระจาบเช่นพวกเราคงจะต้องประสบกับการล้มหายตายจากกันไปในครานี้กันอีกมากมายเป็นแน่เพียงเพราะพวกนกกระจาบเหล่านี้ขาดจากความสามัคคีกันแล้วนั่นเอง เมื่อได้ลองพยายามเชื่อมความสัมพันธ์สร้างความปรอง กันให้กับนกกระจาบที่มีปัญหากันอยู่ทั้งสองฝ่ายอย่างเต็มที่ไปแล้วนั้น แต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จ ด้วยความที่นกกระจาบที่ฉลาดหลักแหลมรู้ถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นตามมาในทางร้ายแรงอย่างแน่นอนและคำนึงถึงความปลอดภัยของพวกนกกระจาบที่ยังคงสามัคคีกันดีอยู่ในขณะนี้แล้ว จึงจำใจตัดสินใจที่นำพาเหล่านกกระจาบที่ยังคงความสามัคคีกันดีอยู่ฝูงนั้นบินจากไปอยู่ยังป่าใหญ่แห่งอื่นอีกแห่งหนึ่ง ต่อมานายพรานหวังที่จะจับนกกระจอกได้คราวละมากๆเหมือนกันกับที่แล้วมา เพียงแต่เขาจะต้องรอเวลาที่นกกระจาบเหล่า นี้แตกความสามัคคีกันเท่านั้นเองซึ่งมาบัดนี้ช่วงเวลาที่เขากำลังรอคอยก็กำลังจะมาถึงโดยที่เขาเองนั้นไม่ได้รู้ตัวเลย เช้าวันต่อมา นายพรานก็แบกและหิ้วตะกร้าพลางเดินท่อมๆไปตามท้องทุ่ง เมื่อเห็นฝูงนกกระจาบฝูงหนึ่ง กำลังจิกกินอาหารอย่างเมล็ดข้าวบนพื้นกันอย่างอร่อย นายพรานคิดว่าวันนี้แหละต้องสำเร็จอย่างแน่นอน จากนั้นก็ม้วนเหวี่ยงแห่งแขลมลงบนนกกระจาบเหล่านั้นไว้ได้ทั้งหมดในคราวเดียวตอนนั้นเองเหล่านอนกกระจาบต่างก็นิ่งงันไม่แสดงอาการที่จะพยายามคิดหนีกันเหมือนที่ที่ผ่านมา หนำซ้ำแต่ละตัวยังกล่าวเยาะเย้ยกันไปมาดังเช่นว่าระวังนะเอาหัวดันแหมกเข้าระวังขนจะร่วงโกรนได้นะระวังนะขนจะโกรนไม่พอ ขนบนจะร่วงเอาได้นะด้วยเหตุนี้เองนกกระจาบต่างก็เยาะเย้ยและเกี่ยงกันที่จะให้เป็นฝ่ายยกแหอยู่อย่างนั้น นายพรานก็เดินสืบเท้ามาสาวแล้วรวบใส่ลงไปในตะกร้าพลางแบกขึ้นบ่าแล้วเดินกลับบ้านทันทีฝ่ายภรรยาของนายพรานเมื่อเห็นผู้เป็นสามีกลับมาพร้อมกันกับตะกร้าที่เต็มไปด้วยนกกระจาบก็กล่าวขึ้นมาว่าโอ้เช่นนี้สิถึงจะยอดเยี่ยมฝ่ายสามีก็กล่าวออกมาว่า ก็ อย่างที่พี่เคยบอกไว้แล้วไงรอเมื่อถึงเวลาที่พวกนกกระจาบเหล่านี้แตกความสามัคคีกันเมื่อไหร่เมื่อนั้นพี่ก็จะสามารถจับกลับมาได้เหมือนที่ผ่านมานั่นแหละ จากนั้นทั้งสองสามีภรรยาต่างก็ช่วยกันปลดนกกระจาบออกจากแหแต่ปรากฏว่านกที่ถูกดักจับไว้ในแหเหล่านั้นต่างก็เสียชีวิตไปหมดและตั้งแต่ถูกรวบยัดใส่ไว้ในตะกร้านั่นเองอันหนึ่ง นิทานชาติกอเรื่องนี้ให้ข้อคิดว่าการดำเนินชีวิตในลักษณะต่างคนต่างอยู่ขาดความโอภาปราศัยช่วยเหลือกันมีน้ำใจต่อกันย่อมเป็นภาวะที่อันตรายที่สุด เพราะเมื่อถึงคราวเกิดเหตุร้ายจะไม่มีใครสนใจที่จะช่วยใครเปรียบได้กันกับนกกระจาบฝูงหนึ่งที่ดำรงชีวิตแบบตัวใครตัวมันเมื่อถูกนายพรานดักจับได้แล้วก็จะถูกเอาชีวิตเพื่อยังชีพของเขาแทนนั่นเอง